วันนี้ก็จะพามาเคลียร์พื้นที่จะเอากล้าน้อยหน่าหรือหมากเขียบบ้านเรานี่เอง ย้ายจากแปลงเพาะ มาลงในถุงดำ แต่ก็ต้องเตรียมดินในถุงไว้ก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นดินเก่า ถุงเก่าที่เพาะมะละกอ แต่เขาออกไม่ค่อยจะดีนัก มะละกอที่เห็นอยู่นี้ก็พร้อมที่จะลงปลูกเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ปลูกสักที จะเป็นมะละกอพันธุ์แขกดำ และก็ฮอลแลนด์ ปีนี้ก็จะปลูกแค่สองสายพันธุ์เท่านั้น เพราะว่าปีที่แล้วรู้สึกว่าจะตอบโจทย์มากกว่าพันธุ์อื่นๆ เรามาพูดเรื่องน้อยหน่ากันดีกว่า ที่เพาะอยู่นี่ก็จะเป็น น้อยหน่านิล หรือหมากเขียบข้าวก่ำนั่นเอง เมื่อเตรียมดินได้แล้ว เตรียมถุงได้เรียบร้อยแล้ว ก็รดน้ำเขาให้ชุ่มก่อน ก่อนที่จะย้ายต้นกล้ามาปลูก และส่วนต้นกล้าที่จะย้ายมาปลูกนั้น ก็ต้องรดน้ำให้ชุ่มเหมือนกัน เพื่อเวลาถอนรากเขาจะได้ไม่ขาด และบางที รากเขาก็จะติดดินตามมาอีกด้วย ที่ย้ายมาลงถุงก่อน ก่อนที่จะนำไปปลูกนั้น ก็เพื่อว่าเราจะเอามาอนุบาล เอามาเลี้ยงไว้ให้เขาแข็งแรงก่อน เมื่ออายุครบ หรือต้นกล้าแข็งแรงพอ เราค่อยเอาย้ายไปลงหลุม นี่ไงได้มาแล้ว ต้นพันธุ์ที่แข็งแรง ทีนี้เราก็จะมาเอาลงถุงดำแล้ว ใช้ไม้แหย่ก่อนนะทุกคน ใช้ไม้แหย่ดินให้เป็นรู แล้วค่อยเสียบต้นกล้าลงไป แหย่ลงทำรูให้ลึกๆ พอกับรากของต้นกล้า เขาจะได้ไม่หักงอ และก็เจริญเติบโตต่อไป ต้นกล้าที่เหมาะสมสำหรับการเอาไปปลูกลงในแปลง ก็เพาะหรือเลี้ยงเขาไว้ อย่างน้อยก็หนึ่งปี ต้นของเขาก็จะสูงได้ประมาณหนึ่งฟุต ที่สวนของเราก็จะทำสูตรนี้ทุกปี และรู้สึกว่าจะได้ผลผลิตในปีต่อมา คือถ้าก้นกล้าเราแข็งแรงและสมบูรณ์แล้ว เมื่อเรานำเอาไปปลูกลงดิน เขาก็จะสามารถหาอาหารเองได้เลย เพราะว่าเขาแข็งแรง และพร้อมที่จะสู้กับดินภายนอก และเขาก็จะเลี้ยงง่ายโตไว บางทีไม่ถึงหนึ่งปีด้วยซ้ำก็สามารถเก็บผลผลิตได้ น้อยหน่าข้าวกล่ำ หรือน้อยหน่าสีนิล ที่สวนเราก็จะมีรสชาติหวาน เปลือกสีดำ อมม่วงหรือสีนิล แต่ข้างในก็จะเป็นสีขาวอมชมพู แกะเปลือกง่าย แล้วก็จะรู้สึกว่าตอบโจทย์ต่อการตลาดมาก เพราะว่าปัจจุบันนี้ ทุกคนก็อยากจะดูแลสุขภาพ หรือจะหาอะไรที่มันดีๆ หรือเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ และหมากเขียบสีนิล หรือน้อยหน่าดำก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง และอีกอย่างนะทุกคน ผลผลิตต่อต้น ก็จะเยอะพอใช้ได้อยู่ และก็ทนต่อโรคแมลง เพราะว่าเปลือกของเขาและก็สีของเขา สามารถหลอกล่อแมลงได้ เพราะว่าเขาเป็นสีม่วง สีดำประมาณนี้ นี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่แมลงไม่เข้าใกล้ หลังจากที่ใส่ถุงเสร็จแล้ว ก็รดน้ำตามให้ชุ่มนะทุกคน ช่วงแรกก็ควรรดเช้าและก็เย็น